เออ ง่วงนอนจังเลยค่ะ
ง่วงนอนแล้วมาเล่นเกมทำซากอะไรวะเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่ rov
เออ นี่ปุ่มอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะนี่คือมึงเล่นซินเนเทียไปเป็นใช่ไหมเนี่ย
หมาที่ไหนมาตายห่าแถวนี้วะเนี่ย
โอ้ยไม่ไหวแล้วซินเนเทียง่วงมากเลย
เอ้ย เสียงอะไรอ่ะน่ากลัว
ง่วงเออ
โอ้โหกูขอร้องแล้วมึงอย่าหาวอีกเลยได้ไหม
อย่านายจะทำอะไรนายทำไปเลยนะเราไม่ไหวแล้ว
กูไหวแล้ว อย่าอย่าหาวอีกเลยได้โปรด
ถ้าหาวแบบนี้ต่อหน้ากูกูตบปากแตกอ่ะ
ง่วงแล้วไปนอนดีกว่า
เออ ได้เหรอ แบบนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวก็คือง่วงแล้วไปนอนเลยเดี๋ยวแล้วแล้วคลิปยังไม่ถึงนาทีเลยคืออะไรเดี๋ยวฮัลโหล อะไร
โอ้โหฆ่าหนึ่งตายห้าน้ำตาแทบร่วง
เดี๋ยวนะแบบก็ก็คือง่วงแล้วก็เทคนดูไปเลยแบบนี้เนี่ยนะฮัลโหล